เธอคะ เขาขอดูหน้าสดเธอหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ ก็นี่แหละหน้าสดเขาอะ ฝันนี้นะคะ คุณกล้าเปิดหน้าสดให้แฟนของคุณดูไหม ฉันเคยโดนแฟนเก่าบอกเลิก แทบจะทันทีที่เขาเห็นหน้าสดของฉัน ดังนั้นพอเริ่มคบกับปุณ ฉันเลยไม่กล้าให้เขาเห็นหน้าสดของฉัน เพราะฉันกลัวจะเกิดเรื่องแบบเดิมอีก ตื่นแล้วล่ะคะ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันขอทำกับข้าวก่อน
เธอคะ ช่วงที่เขาไปทำงานต่างจังหวัดอะ เธอก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ อย่าคิดถึงเขาให้มากล่ะ
อืม งั้นก็ เธอก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
ไปแล้วนะ
ได้เวลาปลดปล่อยแล้ว ชนะแล้ว
เธอคะ เขากลับมาแล้ว พอดีว่างานเขาเสร็จก่อนกำ
จบแล้ว เขาต้องรังเกียจฉันแน่ๆเลยอะ นี่ขนาดจะเลิกกัน เขายังไม่ยอมพูดต่อหน้าฉันเลยเหรอ
เธอคะ เขาทำเธอตกใจหรือเปล่าอ่ะ จริงๆ เขานอนหลับไม่ค่อยสนิทอ่ะ ทุกคืนที่คุณตื่นมาลบหน้า ผมก็เห็นตลอดแหละ นั่นมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า นั่นคือตัวของเธอจริงๆอะ แล้วเขาเข้าไปได้ยังครับ เออ แต่ถ้าเธอยังอยากแต่งหน้าก่อนอ่ะ เขารอได้นะ
ที่แท้ คนที่รักเราจริง เขาก็จะรักทุกอย่างที่เป็นเรา